สวัสดีค่ะก็กลับพบกับแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะจ๊ะก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อแบบ Random เหมือนเดิม ในหัวข้อที่ว่าถ้าคุณทำเป็นนิ่งนะคะทำเป็นนิ่งเฉยชาทำเป็นไม่สนใจใส่เขานะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรมาเราไปลองส่องพลังงานเขาคนนั้นดูกันแม่หมอขอ5ใบจ้า ใครคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะถ้าคุณเฉยชาทำเป็นเฉยชาใส่เขาทำเป็นไม่สนใจเขาก็จะรู้สึกอย่างไร ใบแรกนะจ๊ะอะไรเอ่ย10เหรียญ ใบที่2ค่ะ8ดาบ ใบที่3นะคะ3ถ้วยจ้า Page of Wands นะคะ และอะไรเอ่ย8ถ้วยนะคะ ใต้สำรับเป็นและใต้สำรับนะคะเป็น5ถ้วยก็ค่อนข้างชัดเนอะค่อนข้างชัดเจนนะจ๊ะสำหรับบุคคลคนนี้เขาไม่ชินต้องบอกก่อนเลยเขาไม่ชินกับการที่คุณเนี่ยนะคะทำเฉยชาใส่เขา เมื่อคุณทำเฉยชาใส่เขาทำแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณเป็นอะไรอะคุณหันหลังให้เขาอะ คุณงอนเขาหรอคุณไม่พอใจอะไรเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความคิดอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ไม่ถามนะเขาก็ไม่ถามคุณด้วยนะเขาก็จะเป็นประเภทที่แบบว่านิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเมื่อเธอเฉยชาใส่ฉันฉันก็เฉยชาใส่เธอเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ถามเหตุผลว่า เราเป็นอะไรทำไมเราถึงนิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนอะเขาก็จะนิ่งนิ่งตามเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือยิ่งพากันนิ่งหนักเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยอะไรกันแต่เขาก็แบบมีคำถามอยู่ในใจอยู่คนเดียวคิดอยู่คนเดียวคุณเป็นอะไรคุณไม่สนใจเขา มีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นนะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกเลยนะถ้าคุณทำนิ่งใส่เขาเขารู้สึกค่ะรู้สึกว่ามันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยไปนะ ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยก็คือความคิดของเขานั่นเองเขาไม่ชินนะคือปกติคุณอาจจะแบบเฮฮาคุยกับเขาหรือ take action อะไรกับเขาเยอะบ่อยอะไรเงี้ยพอมาวันหนึ่งอ่ะมันก็แปลกๆอะไรพอคุณแบบไม่ได้ทำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาแล้วกันนะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะมุมบนขวามือในคลิปนะอยากลงเรียนไพ่ยิปซีหรืออยากใช้บริการคุยแก้เหงานะจ๊ะก็ทักมาได้เลยนะโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบาย